สวัสดีครับ ผมนายคณิสรกำแหง อยู่ชั้นปวชสามทับสี่แผนกช่างไฟฟ้าช่างไฟฟ้ากำลังครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธีรพงษ์สังเกต ปวชสามทับสี่แผนกช่างไฟฟ้ากำลังครับ
สวัสดีครับ ผมนายเอกลักษณ์เพชรใส ปวชสามสี่อยู่แผนกช่างไฟฟ้ากำลังครับ
วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์อุโมงค์พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อควบคุมด้วยระบบ ไอ โอ ที พลังงานแสงอาทิตย์ครับ มีตัวอุโมงค์ครับ มีที่วัดอุณหภูมิครับ มีตัวควบคุมครับ ประกอบไปด้วย charger ครับ บอร์ด control ครับ แล้วก็แบตเตอรี่ครับ มีปั๊มน้ำครับ และถังน้ำยาครับ
และมีพลังงานแสงอาทิตย์อยู่ข้างบนดาดฟ้าครับผม แล้วก็จะมาสาธิตให้ดูครับผม
แล้วก็ สแกนเลย
ขอโทษ
รอ สามถึงสี่ วินาทีครับ และเด้งแจ้งเตือนผ่านไลน์แอปพลิเคชันครับ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ